Jingle bell Jingle bell ดือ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 ค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะมาใน คอนเทนต์ถัดไปนะคะ ก็คือมนุษย์บทเรียนที่ 22 พูดดีนะคะสำหรับคอนเทนต์นี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ทุกท่านค่ะ เพราะว่า ตัวเนี้ยปุ้งกี้จะโยงในคอนเทนต์ที่ผ่านมานะคะ ก็จะเป็นบทเรียนที่ 5 นะคะ มนุษย์บทเรียนที่ 5 ความดี แล้วก็มาที่มนุษย์บทเรียนที่ 6 คิดดี แล้วก็มาที่มนุษย์บทเรียนที่ 7 ทำดีนะคะ จะเป็นความดีได้ก็จะต้องมีคิดดีทำดีนะคะ แล้วก็พูดดีนะคะ ก็คือบทเรียนนี้นะคะ มันก็จะไปเกี่ยวโยงในเรื่องของการทำความดีได้นะคะ ทุกท่านสามารถดูย้อนหลังได้นะคะ ค่ะ เพราะอะไรปุ้งกีถึงได้พูดถึงประเด็นของการพูดดีนะคะ เพราะว่า สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่สามารถสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ สร้างบุญบารมีได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคำพูดนะคะ คำพูดของเราเนี่ยที่เราเปล่งวาจาออกไปนะคะ ทุกท่าน ไม่ว่าคนที่ฟังกับเรานะคะ จะเป็นคนอยู่ตรงหน้าหรือว่า แวดล้อมหรือสังคมของเราก็แล้วแต่นะคะ ทุกท่านค่ะ จะเป็นสิ่งที่สามารถสร้างแรงสร้างแรงบันดาลใจ สร้างความรู้สึกดีๆนะคะ สร้างจิตที่เป็นกุศลนะคะ คนฟังลื่นหู คนฟังฟังแล้วดี คนฟังแล้วมีความสุขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นคำชื่นชมยินดีต่อผู้อื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรนะคะ หรือว่าจะเป็นแฟนก็แล้วแต่นะคะ พี่น้องพ่อแม่ลูกนะคะ ตรงนี้คำพูดที่เปล่งออกไปเนี่ยค่ะ ทุกท่านเชื่อไหมคะ สามารถทำให้บุคคลที่ฟังนะคะนำคำพูดนี้ไปใช้ประโยชน์ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจของพวกเขาได้เลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าอะไร คำพูดดีเป็นสีแก่ปากนะคะ ที่ปุ้งกี่พูดอยู่สม่ำเสมอนะคะ ทุกๆคลิปก็เกือบทุกคลิปเนาะค่ะ ดังนั้นก่อนที่เราจะพูดอะไร ออกไปนะคะ แต่ละคำพูดเราต้องคิดก่อนถูกไหมคะ คิดก่อนพูดที่เขาพูดกันอยู่เสมอนะคะ แล้วสิ่งที่เราเปล่งออกไป มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีต่อผู้ฟังนะคะ ผู้ฟังฟังแล้วใช้ประโยชน์ได้ ตรงที่ว่าเขานะคะ มีความสดชื่น จะเป็นคำสรรเสริญเยินยอนะคะ หรือคำพูดที่มีความปิติยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีนะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ เราขจัดความ อิจฉาริษยาออกไป เห็นผู้อื่นได้ดี จิตใจเรามีความเมตตา เรามีความคิดนะ เกิดแล้วก็เป็นความคิดที่เป็นนามธรรมนะคะ เห็นผู้อื่นได้ดีเราก็มีความสุขไปด้วยนะคะ เราจะขจัดความอิจฉานะคะ เป็นผลต่อความ ริษยาได้นะคะ ตรงนี้ขจัดออกไปได้นะคะ ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเกิดจากความคิดนะคะ ความคิดแล้วก็มีการเปล่งวาจาไป นั่นก็คือการพูดดีนะคะ คนฟังฟังแล้วมีความสุข ไม่ได้เป็นทุกข์นะคะ เช่น ขอยกตัวอย่าง2เคสนะคะ กรณีคำชื่นชมและก็กรณีคำติเตียนนะคะ ขอยกตัวอย่างเป็นคำชื่นชมก่อนนะคะ ก็คือ 1 เพื่อนชื่นชมเพื่อน 2 พ่อแม่ชื่นชมลูกนะคะ เป็นต้นว่าคำชื่นชมนะคะ 1 นะคะ เพื่อนคนหนึ่งนะคะทำโปรเจกต์หนึ่งสำเร็จนะคะ แล้วก็มาเล่าให้เพื่อนสนิทฟังนะคะ พอเพื่อน ฟังขึ้นมานะคะ ก็รู้สึกปิติ ยินดีนะคะ ชื่นชมในความสามารถของเพื่อนอีกคนนะคะ ดังนั้นวาจาที่เขาเปล่งออกมาจากใจของเขาแล้วก็มาที่ความคิดนะคะ เขาก็เปล่งออกมา ว่า อุ๊ย ทำไมเธอเก่งจังเลย ทำไม ความสามารถเธอสุดยอดเลยอ่ะ เธอ เก่งมากได้รับการยอมรับแน่ๆเลยตรงนี้ หัวหน้าต้องชอบมากๆเลย ฉันดีใจด้วยนะ ขอให้เธอประสบความสำเร็จมากๆนะ เก่งๆรวยๆเลยนะ นี่เป็นคำชื่นชมสรรเสริญเยินยอนะคะ คุณคิดว่าคนที่ฟังจะรู้สึกยังไง แน่นอนถ้าคุณไม่คิดลบนะ จนเกินไป คุณจะไม่หาว่าเขามาขิงคุณละค่ะ เขาก็แค่อยากจะมาเล่าให้เพื่อนเขาฟังเพราะเขาเห็นคุณเป็นเพื่อนนะคะ ถ้าเขาไม่เห็นคุณเป็นเพื่อน เขาก็คงไม่เล่าให้คุณฟังหรอก ถูกไหมคะ ดังนั้น คนที่ฟังก็ต้องรู้สึกมีความสุข นี่ก็คือเป็นการสร้างบุญสร้างกุศล อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ ค่ะ แล้วก็มาเคสที่2นะคะ ก็คือพ่อแม่ชื่นชมลูกนะคะ ค่ะ สำหรับกรณีนี้นะคะ ก็คือกรณีที่ลูกนะคะ ได้ รางวัล ชนะเลิศไม่ว่าจะเป็นรางวัลใดๆก็แล้วแต่นะคะจะเป็นเกียรตินิยมหรือว่ารางวัลกีฬาสี หรือใดๆนะคะและ แน่นอนนะคะเขาไม่รู้จะ เขาก็คงต้องอยากจะมาโชว์พ่อกับแม่นั่นแหละค่ะถูกไหมคะแต่ถ้าพ่อกับแม่นะคะฟังเขานะคะแล้วก็ชื่นชมเขาในสิ่งที่เขา ได้รางวัลมาเนี่ยค่ะ และคุณคิดว่าเด็กคนนั้นจะเติบโตเป็นเด็กดีขึ้นไหมคะถูกไหมคะ เพราะ พ่อแม่ชื่นชมยังไงนะคะให้ลูกเติบโตเป็นเด็กที่ดีขึ้นได้ก็คือ ลูก เอารางวัลมาอ้างพ่อแม่ก็ต้องบอกว่าอุ๊ยทำไมหนูเก่งจังเลยคะลูกชายของแม่ลูกสาวของแม่นะคะ อัน แม่ดีใจจริงๆเลยที่ได้ลูกเก่งแบบนี้ และหนูก็เป็นเด็กดีของพ่อของแม่แล้วก็เติบโตเป็นคนเก่งแล้วก็เป็นเด็กที่ฉลาดแล้วก็เป็นเด็กดีของพ่อของแม่ตลอดไปนะลูกขอให้หนูเรียนหนังสือเก่งๆนะคะ ค่ะแล้วพูดนะคะคำพูดก็ต้องพูด ดีๆพูดให้แบบสโลปไม่ได้แบบว่า ขวานผ่าซากหรือว่ากระโชกโฮกฮากใส่ลูกถูกไหมคะ เขาฟังแล้วเขาก็ลื่นหูเพราะว่าเด็กนะคะเป็นอะไรที่ บอบบางมากๆเลยนะคะ เป็นพื้นฐานของการพูดให้ดีๆนะคะตั้งแต่ตอนเด็กนะคะและเขาก็จะซึมซับสิ่งดีๆจากสิ่งที่เราพูดและเขาก็จะ อยากเป็นคนเก่งของพ่อของแม่และสิ่งที่ตามมาก็คือการเรียนเก่งถูกไหมคะแน่นอนต้องเป็นสิ่งดีอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นการสร้างบุญการสร้างกุศลอีกแบบหนึ่งนะคะจากการเปล่งวาจาของเรานั่นเองนะคะ ค่ะ มาที่คำติเตียนบ้างนะคะค่ะเคสนี้ก็มาที่1นะคะเพื่อนนะคะกรณีตรงข้ามกันเลยนะคะ มีโปรเจกต์หนึ่งที่เพื่อนคนหนึ่งทำสำเร็จแล้วก็อยากจะมา เล่าให้เพื่อนอีกคนหนึ่งฟังด้วยจุดประสงค์ที่ไม่ได้มาขิงหรอกค่ะแต่เพื่อนอีกคน เข้าใจไปแล้วว่าเพื่อนของตัวเองมาขิงตัวเองนะคะก็เลย เปล่งวาจาออกไป แบบไม่ทันคิดนะคะเป็นต้นว่าก็แค่เธอโชคดีหรือเปล่าล่ะฉันก็เก่งเหมือนกันทำไมฉันไม่ได้ล่ะโปรเจกต์นั้นจริงๆฉันก็น่าจะได้นะแต่ว่า โอเคไม่เป็นไรเป็นเพราะโชคช่วยเธอนั่นแหละหรือว่าเธอไปทำอะไรให้หัวหน้าเขารักหรือเปล่านู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปแล้วนะคะนี่ก็คือเป็นความคิดที่ไม่ดีเลยนะคะคนฟังจะรู้สึกยังไงเพื่อนอีกคนนึงก็จะรู้สึกว่าเอาฉันได้เพราะความสามารถของฉันเองนะ คือความคิดนะคะแต่เขาคงไม่ได้พูดอะไรหรอกนะคะแต่ในใจเขาก็คงคิดแล้วล่ะว่าเพื่อนคนนี้คบได้ไหมถูกไหมคะนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าแทนที่จะสร้างบุญสร้างกุศลคุณก็สร้างบาปด้วยวาจาของคุณนั่นเองถูกไหมคะ
มาที่ข้อ2นะคะเคสพ่อกับแม่ลูกเอารางวัลมาโชว์หรือมาอ้างนะคะพ่อกับแม่กำลังยุ่งอยู่บอกว่าไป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 ให้พ้นอย่ามาใกล้ รางวัลอะไร ส่งให้เรียนแล้วก็ต้องเรียนได้แล้วเรียนไม่ได้ก็ไม่ต้องเรียนแบบนี้ค่ะโอเคไหมคะลูกกระเจิดกระเจิงเลยค่ะขวัญหนีแทนที่จะเรียนเก่ง